เราก็จะเยิ้มๆห่อหมกปลาอินทรี
เนี่ยเห็นไหมกรอบนอกนุ่มใน ใช่แล้วก็มีหมึกซีฟู้ดด้วยนะหมูทอดพระรามห้าโอ้ยแกดูสามชั้นทอดเนี่ย
แกชอบใช่ไหม
ขนมจีบต้มปะป๊าโอ้ยพี่เขาใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยอ่ะแกดูหอยพริกเขาดิไงเขากำลังทอดอยู่
ใส่อะไรบ้างวะเนี่ยทอดใหม่ๆเลย
เต็มเต็มผัด
อ๋อ ยำกุ้งปลาหมึกก็มีคุณน่าทานมากเลยหวงดูสีสันดิดูแซลมอนเต็มๆเฮ้ยอะไร
รังผึ้งมาเองเลย
เอารังผึ้งมาเลยเหรอหวงมันยังมีตัวอ่อนอยู่ข้างในอยู่เลยอ่ะ
เจหมิงจีโบมาต้องชอบเนี้ยโรตีโรตีชาชัก
เฮ้ย ดูดูลีลาดูลีลาต้องลีลาหน่อยทอดใหม่ๆเลย ไอ้น่องใหญ่มากว่ะล้นแบบหม้อใหญ่ๆเลยอ๋อเนื้อปูม้า นี่ สวยเลยอ่ะ
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยของพี่เขาอ่ะอืมไส้กรอก
นี่คือหมูโชกุนนะครับดูกุ้งตรงนั้นดิ
เออพกสากเขียงขนมห่อใบตอง
เขียง หัวหอมพริก
วันนี้ร้านค้าจะเยอะมากเพราะว่าเขามาจากครัวคุณต๋อย
เฮ้ยจริงเหรอ
ทั้งหมดเลยใช่
เฮ้ยพาไปดูหน่อยมีอะไรบ้างเมื่อกี้กินอิ่มมากดูท้องเราดิ
ไปกินอะไรมาเมื่อกี้เนี้ย
แซลมอนกินทั้งกุ้งกุ้งย่างซาซิมิเนื้อใบพายแกกินเยอะกว่าเพื่อนเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูร้านอาหารด้านล่างของ
ทำไมเราไม่ได้กิน
Central Plaza Ubonratchathani
นู่นมีตุ๊กตาใหญ่ลำบึกด้วยคันนั้น
เราก็ถ่ายรูปอยู่
เอาขอโทษค่ะ
คุณต่อยอยู่ตรงกลางใช่ไหมโอตีอยู่ตรงนั้นไปเดินหมุนเข้าไปหนึ่งรอบทักทายหน่อยดิ
อ่า ครัวคุณต๋อย ฮัลโหลไปดูอาหารดีกว่าเริ่มหิวแล้ว
นี่โกติเป็นขนมกรอบเค็มขนมปั้นขีบไส้ปลากระพงมีหลายร้านมาก
บ้าจางใหญ่มากก้อนละเท่าไหร่คะเนี่ยก้อนละหกสิบบาทเครื่องเน้นๆเลยโห
ขาหมูกรอบ by Chef Day
อันนี้เราทานบ่อยเชฟเดย์
อร่อยขาหมูเน้นๆกรอบนอกนุ่มใน สีน่าทานมาก
ขายดีมากเนี่ยพี่เขาต้องใช้มือฉอยอย่างนี้เลยนะ
โอ้ต่อเราก็จะเยิ้มๆ
เนี่ยเห็นไหมกรอบนอกนุ่มในร้านเนี้ย
ใช่จ้ะทุเรียนจ้ะแต่ไม่ใช่หมอนทองนะพี่นะ
<laughs> ภูเขาไฟใช่ไหมคะ มาดูด้านนี้ค่ะ
ร้านจิลแอนเจน
หม้อแรง
ทำจากไข่ขาว
อืมเป็นขนมปังอย่างนี้ไหมคะกรอบๆเหมือนกันไหมอ๋อเหมือนขนมผิงใช่ไหมคะของเยอะมากอินทผ
อันดามัน
ลัม สามไม้ร้อยแจงรอนปลาอินทรี
ห่อหมกปลาอินทรี
ใช่เอามาปิ้ง
หอยจ้อ ปูจ๋าแจ่วบองแม่หนิง
แจ่วบองปลาแซลมอน
ท้องม่อน
อ๋อท้องปลาแซลมอน
ท้องม่อน นี่คือแบบทอด
ท้องปลาแซลมอนคนเยอะมาก
แล้วทำไมเราวนกลับมาที่เดิมวะหอง
อืมอันนี้คือบ้าบิ่น
โอ้
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยมะม่วงเบาเหรอเนี่ยใช่ไหมคะมะม่วงเบาอืมน้ำจิ้มน่าอร่อยอ่ะ อืมอร่อยอร่อย
นี่ทำสดๆเลยปลาหมึกโหสีสันสวยงามมากหวง
ปลาหมึก หมึกผัดซอสเกาหลี
พอใส่ซอสแล้วมันแบบน่าทานมาก
แล้วก็มีหมึกซีฟู้ดด้วยนะมาดูทางนี้
โอ้โห
ไก่ทอดซอสเกาหลี
ไก่ทอด อ๋อไก่ทอดซอสเกาหลีมีเทอริยากิไก่ทาโกะไก่ไข่เค็ม
ชิ้นละสิบห้า ไก่ไข่เค็ม
ไก่ปาร์ตี้ไก่คาราเต้ไก่ double cheese แกชอบแบบไหน
เนี่ยขนมเปี๊ยะเราอะ
เฮ้ยห่วงน่ารักดีว่ะ
น่ารัก
ดูดิมันมีตาด้วยอ่ะมีตามีจมูก
ปอเปี๊ยะสดทำกันสดๆเลยวูคิวยาวมากทอดมันปลากาย
ปอเปี๊ยะ ทอดมันห่วงทำไมมันสีสันน่าทานจังเลยอ่ะ
ปลาเส้นก็มีนะอืมอันนี้คือปลาเส้นลูกชิ้นปลาหมูทอดพระรามห้าหูยแกดูสามชั้นทอดเนี่ย
แกชอบใช่ไหม
มีเครื่องในทอดด้วยนะเนี่ยขีดละเจ็ดสิบสามขีดสองร้อย
น่าทานทั้งนั้นเลยว่ะเลือกไม่ถูกเลย
ทานทุกอย่างเลยถั่ว
เฮ้ยมันมีเม็ดเม็ดอะไรด้วยอ่ะ
งา
ง่าเหรอ
ใช่
ลองหยิบไปชิมได้นะคะ
ค่ะใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะขนมจีบต้มปะป๊า
ต้มที่นี่เลยค่ะของสดของใหม่แน่นอนจ้า
ทะเล
ขนมครกทะเล
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยพี่เขาใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยอ่ะแกดูหอยพริกเขาดิ ตะโก้
ตะโก้ใส่ฝอยทองด้วยมีเผือกมีข้าวโพดมีฝอยทองไอติมอะไรวะ
ด้วยเนาะ ถั่วแดงถั่วดำ
ไอติมบ้านนารีอ๋อหนังปลาเหรอหนังปลาแซลมอน นี่เป็นหนังปลาแซลมอนหวัง
corn dog ชีส
ทำไมมันใหญ่จังเลยวะใส่อะไรบ้างวะเนี่ยเฮ้ยทอดใหม่ๆเลย
ไงเขากำลังทอดอยู่เนี่ย <laughs> ดูชีสพี่เขาดิเต็มเต็มค่ะเต็มเต็มป่ะมาเลย
อ๋อ อ๋อชีส สาคู
มีทุเรียนด้วย
ร้านที่เด็ดยำทะเลซีฟู้ด โอ้ยยำกุ้งปลาแซลมอน ปลาหมึกก็มี
โหอันนี้อะไรเนี่ย
อุ้ยดูปูดิหวง
ยำไข่ปลาหมึก
ทีเด็ดยำ
ดูปู
โหน่าทานมากเลยหวง
เนี่ยปูตัวใหญ่ๆเลย
ดูสีสันดิ
มีแซลมอนมีกุ้งด้วยนะ
น้ำลายไหลเลยว่ะ
หอย
ดูแซลมอนเต็มๆเฮ้ยอะไร
รังผึ้งมาเองเลย
เอารังผึ้งมาเลยเหรอ
อืมน้ำผึ้งเดือนห้าผึ้งเลี้ยงค่ะผึ้งเลี้ยง
ร้อยยี่สิบบาทต่อขวดหวงมันยังมีตัวอ่อนอยู่ข้างในอยู่เลยอ่ะ
ใช่เนี่ยเห็นไหมสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อย สองร้อยสี่สิบแล้วแต่
อืมแล้วแต่ขนาดมัน
แล้วแต่น้ำหนัก
ใช่
น้ำผึ้งมะนาว สามกล่องร้อยมีกรอบสองแม่
เอาไปเจอหนึ่งมันมันนี่อันมันออกเปรี้ยวๆอ่ะ
มันมีรสอะไรบ้างหวง
มันมีรสดั้งเดิมมะปี๊ดส้มเจี๊ยบกับรสชาเขียวใบเตยชาเขียวใบเตยสองกล่องค่ะแล้วก็ดั้งเดิมหนึ่งค่ะ
ชาเขียวสองดั้งเดิมหนึ่ง
โอ้นี่ทำใหม่ๆเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ทำใหม่ๆเลยจ้า
ดั้งเดิมส้มชีสแล้วก็ชาเขียว
ฝั่งนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวนะครับ
ขนมสาลี่
ขนมสาลี่แม่จำเนียน
เจหมิงจีโบมาต้องชอบเนี้ยโรตีโรตีชาชัก
เฮ้ย นี่
เจหมิงจีโบต้องชอบอ่ะเออ
โชว์โชว์ฝีมือกันหน่อย ดูดูลีลาดูลีลา มาจากครัวคุณต๋อย ต้องต้องลีลาหน่อย
อืม
นี่ดูทอดใหม่ๆเลย เป็นโรตีชาชัก อืมน่าทานแกงเขียวหวาน
ดูด้านนี้ ปลาหมึกยัดไส้
อ๋อ
น่องไก่เนื้อ
อ๋อแกงเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้
น่องไก่เนื้อมีเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ ไอ้น่องใหญ่มากว่ะ โอ้มันดูดูหมดไหมเนี่ยมันหลายร้านมากเลย
นั่นน่ะดิ
โอ้ดูไม่หมดอ่ะมันเยอะอ่ามะม่วงเปรี้ยวปากเงินล้านเปรี้ยวจริงหรือเปล่าหวัง
เปรี้ยวจริง
ทดสอบไหม
ไม่ไหวละ
<laughs> ไม่ไหว มีน้ำปลาหวานแบบหลายรสชาติมากอ่ะ
น้ำกะปิแบบน้ำนางเยิ้ม
อันนี้เป็นน้ำปลาหวานโบราณกะปิหวานตอนนี้เป็นลูกผสมกะปิสด ปลาร้าไฮโซกะปิคั่ว ตอนนี้โหดปากแตกเป็นยังไงต้องลองชิมดู
โหปลามาดูหล่นหล่นหล่น
โอ้ เฮ้ยอลังการมากว่ะหวง
อลังการ
เขามีให้ชิมฟรีตลอดเลยนะ
ใช่ไหนลองชิมดิ
อ่ะลองชิมลองชิมเต็มท้องแล้วตอนนี้ น้ำพริกไข่ปู
หมูไก่เต้าเจี้ยวจ้ะ เป็นเนื้อปูม้าล้วน
นี่ดูหล้นแบบหม้อใหญ่ๆเลย
ตักได้เลย
มาลองดูดิแกลองอะไรแค่นั้นวะ จัดเต็มเลยตัวนี้เป็นน้ำพริกไข่ปูเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยอันนี้ขายไงคะ
จ้ะปูหล่นหนึ่งจ้ะ
ขายยังไงคะ
สองร้อยบาทครับ หล่นเนื้อปูม้าไม่ผสมเต้าเจี้ยวหมูไก่น้ำ
เอาไปฝากแม่เหรอ
ใช่
พริกไข่ปูปลาร้าสับทรงเครื่องจ้า
อร่อยมันไม่เผ็ดมาก
ตอนนี้ใส่อะไรไข่ปูเหรอ
เป็นเนื้อปูม้าล้วนเลยค่ะใช้กะทิจะ
อ๋อเนื้อปูม้า
โอ้
ใช้เนื้อปูอยู่แล้วนะ เรามาเคี่ยวกับหัวกะทิ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่หมูไก่เต้าเจี้ยว
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
แถมผักด้วยไส้กรอกหมูข้าวหอมมะลิตัวนี้ชุดละร้อย
อร่อย
หมูแผ่นทอดกรอบ
ไหนถามได้นะคะ
ตัวนี้เป็นหมูแผ่นทอดกรอบอันนี้ชุดละร้อยเหมือนกันอันนี้แหนมหมู
แหนมแหนมอันนี้แหนม
แหนมหมูทำมาจากอะไรทำมาจากเห็ดเหรอ
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยจริงปลาหมึกใหญ่ๆเลยอ่ะ
นี่ ปลาหมึกย่าง
แล้วก็เนี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยของพี่เขาอ่ะ
เหลืองสวยเลยอ่ะ
เบลอเฮอเลยอ่ะ
ก่อนได้นะจ๊ะกุ้งแก้วกุ้งอบจ้าสดกรอบ
โอ้โห
ใหญ่มากอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
จับทุกตัว
อ๋อ เขากินอย่างนี้เลยเหรอคะ
ทานได้เลยจ้า
อืมไส้กรอก
โอ้ไส้กรอก
ฮะ
โอ้ ยาวแบบนี้เลย นี่คือหมูโชกุนนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกขิง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ซื้อหน่อยค่ะ เอาร้อนๆให้หน่อยได้ไหมคะเอา
ข้าวเหนียวปิ้งอัญชันไส้เผือก
เนี่ยข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งอัญชันไส้ไส้กล้วยเหรอ
ดอกอัญชันไส้เผือกไส้กล้วยใช่
ของเอาไส้อะไร
กล้วยสามเผือกสาม เอาร้อนๆให้หน่อยนะคะ
ของแม่แกชอบกินเหรอ หืมเปรี้ยวปาก เห็นแล้วเปรี้ยวปากมาก เฟชชี่ฟรุตมะขามแปรรูป